ก็ มีการพูดคุยกันปรึกษาหารือระหว่างการท่องเที่ยวก่อนโควิดแล้วก็หลังโควิดนะครับมีการเปรียบเทียบตัวเลขระหว่าง 2019 กับ 2023 ณ ปัจจุบันนะครับทั้งในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็การบริหารจัดการภายในระดับจังหวัดนะครับก็คงเป็นมหภาคกับเป็นจุลภาคแล้วก็ทางท่านประธานก็ได้เชิญชวนว่าอยากจะให้นายกเนี่ยได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับเพราะว่านโยบายท่องเที่ยวดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมีปัญหาสิ่งแวดล้อมมีปัญหาโรคระบาดมีปัญหาเรื่องสังคมสูงวัยยังมีปัญหาเรื่องส่วยอยู่เนี่ย มันก็ทำให้การท่องเที่ยวถึงแม้ว่านโยบายจะดีแค่ไหนก็อาจจะปฏิบัติไม่ได้จริงนะครับอันที่สองก็ ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้ ชวนผมให้เป็น brand ambassador ของการท่องเที่ยวนะครับก็ยินดีตอบรับครับถ้าเป็น คนที่ทั้งบริหารด้วยแล้วก็ไปสื่อสารด้วยเนี่ยก็ถ้าเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อไหร่มีการบริหารเมื่อไหร่ก็คงจะต้องมีการเดินทางในการไปต่างประเทศพบปะกับผู้นำในต่างประเทศนะครับการประชุมสหประชาชาติในเดือนกันยายนนี้ก็คงจะใช้โอกาสนี้ครับในการที่จะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการเชิญชวนนักท่องเที่ยวของเขาที่เราต้องการให้เขามาเนี่ยเป็นวาระสำคัญในการกำหนดการประชุมกับผู้นำในต่าง ประเทศนะครับและหลังจากนั้นก็คงจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนโยบายของพรรคร่วม8พรรคนะครับที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและไม่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นเรื่องการแก้เรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องเกี่ยวกับ regulatory guillotine เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างพรรคไทยสร้างไทยกับพรรคก้าวไกลก็มีเป้าหมายเดียวกันแต่วิธีคิดไม่ตรงกันเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่คณะทำงานกำลังพูดคุยเรื่องนี้อยู่แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คงจะเป็นเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภานะครับผลของการทำงานของแต่ละ คณะทำงานเปลี่ยนผ่านก็คงจะเห็นในเป็นรูปธรรมนะครับ ครับก็คงประมาณเท่านี้ครับ
มีการตั้งเป้าตัวเลขร่วมกันไหมคะว่าหลังจากที่ทำงานร่วมกันแล้วจะมีสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้เท่าไหร่
ตัวเลขผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็พูดคุยกันเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทย ก่อนและหลังโควิดหายไปเท่าไหร่นะครับตัวเลขของสหประชาชาติที่ได้โชว์ให้ไปเนี่ยหายไปอยู่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ทั่วโลกหายไป 20% นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ได้อธิบายให้เห็นอีกว่าถ้าเกิดเราเอานักท่องเที่ยวจากประเทศจีนออกไปแล้วเปรียบเทียบกันใหม่เนี่ยก็ไทยก็ไม่ได้แย่ไปกว่าทั่วโลกเพราะก็หายไปแค่ 20% เหมือนกันเพียงแต่ว่าในช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยเพิ่งอยู่ที่นักท่องเที่ยวจีนตอนนี้อยู่แค่ 2% จาก 20 นะก็หายไปเยอะแต่วันนี้เมื่อเดินเข้ามาก็เริ่มเห็นรถบัสของ คนจีนได้เข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็เอาตัวเลขให้ท่านดูว่าการท่องเที่ยวในประเทศจีนตอนนี้ฟื้นแล้วเพียงแต่ว่าเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาเดินทางในประเทศเขาไม่ออกนอกประเทศพอเช็คไปที่การท่องเที่ยวระหว่างจีนอเมริกายุโรปแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่ขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง ปรึกษาหารือกันว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงแล้วก็รีบให้ตัวเลข กลับมาให้ดีที่สุดอย่างที่เราเคยมีตอนนั้นก็คือ 35 36 39 ล้านคนถ้าจำไม่ผิดนะครับก่อนโควิดตอนนี้ก็หายไปน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 30% เท่านั้นก็ต้องรีบแก้แต่ว่าอย่างที่บอกก็มีการพูดคุยกันว่าถ้าจะเอาให้ยั่งยืนเนี่ยเอาเป็นเรื่องจำนวนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเป็นเรื่องของคุณภาพด้วยหรือการกระจายออกจำนวนที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยคงไม่สำคัญเท่ากับการกระจายออกเพราะอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญในประเทศก็คือว่า5จังหวัดเนี่ย 75% ของการท่องเที่ยวที่เป็นมูลค่ามหาศาลเนี่ยกระจุกตัวอยู่ในแค่5จังหวัดเท่านั้นก็ต้องการที่จะกระจายออกแล้วก็เห็นตรงกันว่านโยบายเมืองรองที่ผ่านมาอาจจะไม่เพียงพอก็คงต้องมีการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายโฮมสเตย์เรื่องของการคมนาคมระหว่างจังหวัดการวางแผนการเดินทางจูงใจให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวจริงๆนะเมื่อกี้เล่าให้ฟังจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนก็เดินทางตั้ง 7-8 ชั่วโมงการท่องเที่ยวก็อาจจะยากที่จะทำให้คนที่มาจากต่างประเทศอยากจะไปแม่ฮ่องสอนมากกว่าอยู่แค่เชียงใหม่เป็นต้น
คุณพิธาตอนนี้เรามีเป้าหมายหลายอย่างที่จะทำร่วมกันกับสมาคมในการพัฒนาประเทศ แต่ว่าล่าสุดก็มีความเห็นจากสวท่านหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนนี้อาจจะเป็นรัฐบาลทิพย์ นายกทิพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น ทิพย์พิธาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามหลักการแล้วก็เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งนะครับของประชาชนคนหนึ่งที่ท่านก็มีสิทธิ์แต่โอเคถ้าเนื่องจากว่าเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งก็อาจจะ มีเสียงที่ดังขึ้นมาหน่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าเราต้องให้โอกาสในการ สอบถามพี่น้องประชาชนหลายๆฝ่ายหลายๆคนแล้วก็จริงๆแล้วก็ตัวเลขก็ออกมาแล้วนะครับก่อนที่จะมีการตอนที่มีการเลือกตั้งออกมาแต่ว่าเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเราก็เดินหน้าทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาว ท่องเที่ยวต่อไป
อย่างล่าสุดที่การวิพากษ์วิจารณ์เวลาที่คุณพิธาไปไหนล่าสุดไปดูวอลเลย์บอลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้นักกีฬาถูกจับจ้องทางการเมืองบ้างอะไรเงี้ยอยากจะสร้างความเข้าใจยังไงบ้างคะเวลาที่แบบเราได้ไปไหน
ก็ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติมากนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าผู้นำประเทศ ที่เดินทางไปดูการแข่งกีฬาของประเทศของตนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดหรอกครับ
ขอบคุณ
มีคำถามอีกไหมครับ
มีเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ มีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับ
หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตไปขอนแก่นครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ